พวกนี้ก็หนุ่มดีเนาะ
เอาไปปูวางตรง
หน้าตู้พระนะ
ตู้พระมันเท่าใดกว้างเท่าใดฮะเบิ่งในป้ายมันเจ้าตัวเบิ่งในตัวหนังสือมันนี่
ลุง
ตัวหนัง
นายยุเฮาไปแค่เฮาคุกเข่าเฮานั่งแล้วนั่งได้อะนะก็ถือว่าพวงอยู่นี่นะ
สีขาว เป็นขนเหรอ
ของมันจัง แต่ว่าถ้าเบิ่ง อันนี้เท่าไหร่วะ90 คูณ 145 คูณ 2 เซน 2 เมตร 2 เซน โอ้2 เซนของความยาวของคน แต่ว่ามันจะเก็บฝุ่นเนาะ
ใช่มันจะฝุ่นนะ
มันจะเก็บฝุ่นทำแบบนี้แต่ตรงนี้ดูตรงนี้แบบนี้ดูได้แบบนี้สวยอยู่นะ
เออ
ถ้าแต่ก็แกะเลยนะ
เขาแกะแล้วก็เราก็ทดลองพื้เลย
แบบนี้ก็ได้อยู่
แล้วก็สามารถดูดได้แต่อันนั้นมันดูดมันเป็นคน
มันก็เป็นขนเกินอันนี้มันก็นุ่มอยู่
ใช่แล้ว
โอ้ยนี่ก็วางได้ อันนี้ก็ได้มีลายอยู่นี่ นุ่มเหมือนกัน นุ่มเหมือนกัน ถ้าเสียไหวตอนเวลาเขามานั่งกราบพระ มันก็จะดูดีอะนะ หน้าพระ เขาก็พันมันของเขาวะ
เออเขาก็พันนั้นว่า <laughs> พื้นในห้องผ่าป้าสีน้ำตาลป้าต้องเอาสีสว่าง
สีสว่าง สว่างสุดกับสีใดอ่ะมันเป็นสีแบบ
ต้องเอาสีนะเออสีนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่สีเทา
เออสีเทาต้องเอาสีเทาถ้าสีน้ำตาลคือกันมันก็จะมืด
อ๋อมีสีสว่างแน่ๆนี่
ไหน
คือกันอยู่บ่วะ คือกันลูกค้าเป็นหมอง
<laughs> เอาไป เลือกพรมไปปูห้องพระนะคะ
ตัวนี้มันยังขาวค่ะ
อันนั้นมันขนไง นี่ไงสีฟ้าฟ้าบ่มีสีฟ้าฟ้าบ่ มือหนูเอาถือ
สีนี้ก็งามอยู่
ให้ค่อยหนูค่อยเราไปจับซอยแล้ว
อืม
เป็นลาย นี่สีน้ำตาลเลย ตอนนี้คือว่างาม ดูเป็นขน จะดูแลยาก
ดูตรงนี้
เอาแค่นั้นก็ได้เอาแค่นั้น ก็แบบ เนี่ยมันไล่ไปมันเทียบ
มีวัชนีเลยเหรอ
ไม่แค่นี้ มันว่าสีเท่าแน่น่ะ
นี่ลายใบไม้ อันนั้นลายอะไรนี่ไงมันมีรูปแบบมันอยู่
ได้นี้แล้วมันโอเคแน่ มันก็จะ มันแบบ
นี่ไงเป็น ใช้ลายใบไม้
ใบไม้ยังปีกนกอยู่เลย
ปีกนก
ไล่ขนนก
โอ้เขาปูแบบว่าย่าลงมันจะสวย
อืม
ปูมันนี่
แมน ผ้าปูคือเสื้อผ้าของพระมันต้องเป็นโซ่ แล้วมันมีแค่นี้ ถ้าได้แบบนี้ก็ดีแต่ว่ามันทางนุ่ม
เอาราคามันคือกันหรือเปล่า
500ที่กัน
9
ไปก่อนเนาะ ไปก่อนนั่งนุ่มเป็นพอ ก็กราบพระนั่งนุ่ม
แม่นอันนี้ละ
แล้วของข้ามันไม่ได้มีคิดง่ายตรงนี้ถ้าเราไปค้นไปผัดเป็นยาก หรือแบบนี้สั่นไป
แบบนี้มันสั้น
มันจะ
ไปห้องพระให้ลุง อ๋อ
นี่มันอยากสั่น มันที่แบบกลมๆ แต่มันกับพ่อมอง นั่งไปสองมองกลมๆ แต่ว่ามันหยาบ เอาแบบ
หยาบ
เอาไว้หน้าประตูลุงกันนะ ประตูข้างขึ้นทั้งลง หนึ่ง ข้างเขาก็มีหนึ่งสองสามผืน เอาผืนหน่อยดีกว่า ผืนใหญ่กว่ามันจังกวาง
ต้องถูก
เวลาเขาไปในห้อง ซื้อตลอดซื้อพรม
มาทุกเที่ยวซื้อทุกเที่ยว
ซื้อทุกเที่ยว พื้นหน่อยดีกว่า อันนี้พื้นหน่อยประมาณ159โอเค พื้นนี่ล่ะสามผืนจบเกม
เอาสีเทาเนี่ย
นั่นยาชีบอกสีเทา
ไม่สีเทามันจะไม่เปิด ไม่เห็นมันเปิด
นี่มันเฟิร์น
อืม
ห้องสิบ่คึมกว่าเก่าบ่ พื้นกับสีเทาเลย
อืม
พื้นมันกับสีขาวคือเก่ามันบ่
ก็มีลายขาวนะยะ
มันก็มีขาวคือเก่า นี่แหละสีน้ำตาลนี่แหละละมุนละไมเอามาจากมองนี่เก็บมองนี่ไม่ใช่ที่เดิม
<laughs> อันนี้เด้นี่
ฮะ มันก็ มันคือสัตว์
149
149บ่
ใช่
149บ่
เอาดูวัดเบิ่งนั่นเบิ่ง
159 149
มากับอัน
ไม่ใช่น้ำยี่ห้อบ่
ซ้ำเดียวซ้ำเดียว
ไม่ใช่น้ำยี่ห้อ
มันมีอยู่
เอา 149ใช่ไหม
<laughs>
เดี๋ยวกันที่ปาก เอาตัวที่ถูกที่สุด
ประหยัด สาม นั่นผู้สุดท้ายได้สีเทาเป็นได้ระยะ ขอกัน
เออว่าเอาสีเทาเนาะมันจะไม่สีเทา
หรือว่าตอน นี่พอหนึ่งบ่โอ้ย179เนี่ยแพง
อันนี้มัน
เอาไปใส่หมองทางเขาระเบียงอะนะ
เปื้อนตีนเปื้อนบ่
เออ
ตีนเปื้อนเพราะว่าเตียนเหยียบขี้ดินได้ตัวนี้ค่ะ
แมน มีทางระเบียงอะนะทางประตูนะ แคบเข้าไปคือรูหราใช่ป่ะ เอาตัวนี้กระการจะได้เนาะ เออตัวนี้กระการอยู่ว่ะ ด้วยการ อยู่หมองพระ
ค่ะ เอาตัวนี้บ่
ตัวนี้กระการอยู่งาม
ไม่ใช่เอาตัวนี้
เขาก็ของพระไอ้สีน้ำตาล
ไม่ใช่เอานี้ถ้าเซตีเนี่ย159ตัวนั้นมันร้อยเท่าไหร่พุ่น แต่ห้องผ้าถ้ามันรูปเรียบถ้ารูน่ะก็จะเป็นตัวนั้น
รู้ใช่ไหม
ถ้ารูน่ะจะเป็นตัวนั้นแต่ถ้าเอาแบบธรรมดาก็จะเป็นตัวนี้
คือมันสีน้ำตาล เอาหนึ่งหรูๆหน่อยก็ได้
<chuckles>
เอาหนึ่งไม่หรู โอเคอันนั้น เริ่ม ที่เดิม ที่เดิมเขาไม่ยากเขายากไป ไปห้องพระ ของพระนะรู้179พวกนี้มันดีอย่างนึงมันเคาะได้นะพูดถึง
ใช่
พวกนี้มันดีอย่างนึงคือมันเคาะได้ เป็นใจได้เอาอันนี้ด้วย เอาสัก อันนี้สองอัน
ทางเทิงอยู่ทางเทิงหมูมันอยู่ทางเทิง
อ่ะนี่
อันนั้นมันคนละทรง
ตรงนี้งามเนาะ มันเคาะได้เลยตัวนี้เอาไว้บางกลางมันสิกล้าเขาห้องลุงอันนี้ก้อนเขาของพระอันนั้นล้างเขาก้อนเขาของลุงจบค่ะ
<laughs>
โอ้ยงามเนาะ โอ้ย200โหดแพงนะ100กว่าบาท
ไปแบบนี้
เรียบร้อย
ไป
ไป
ไปเลาะดู ข้อยอยากได้อยู่แผนกไฟฟ้ามันอยู่ทางไหน
ใกล้ๆเปิดปลั๊ก
อยากได้ปลั๊ก ทางหุ้นหรือเปล่า ปลั๊กแบบว่าหมุนในหมุนหลอดกลมนะในหมุนหลอดกลมนะ
ปลั๊กอันไหน
ปลั๊กเสียบนี่แหละแต่ว่ามันสิมีอันแนว เกลียวหมุนหลอดกลมอ่ะอยู่แผนกไฟฟ้า
ปลั๊กเสียบเหรอ
มันจะเป็นทั้งสายมันพร้อมนะ
แผนกไฟฟ้า
พูดละย่างตรงไป ย่างไปทางนี้
เอาจะไปเสียบไหน
หน้าร้านข่อยมีหลอดกลมแต่ข่อยบ่มีอันสายมันบ่มีเกลียวมัน
ไปหาเบิ้งมันสิมีบ่ ที่เธอต้องการ
ไปหา
นี่ไงได้อันนี้
เออ มินิมอล มินิมอลน่ารัก
มินิมอลมากเลย
เอานั่ง
มินิมอลสบายด้วย
จิบชาแลดูปู่
มินิมอลมาก สีส้ม
พื้นห้าสี พื้นสีอย่างวะ
เพราะว่าเก้าอี้มันจะการได้ไง
บ่เจ็บก้นบ่
มันราคารวมใช่ไหมเนี่ย